สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมาแนะนำผลิตภัณฑ์กันดีกว่าวันนี้นะคะ ก็อย่างที่คลิปที่แล้วได้แจ้งไปว่าเราได้เปลี่ยนครีมบำรุงผิวนะคะ เปลี่ยนมาใช้ เดอมาเนอร์ได้ประมาณเดือนแล้ว เดี๋ยวเรามาแนะนำดีกว่าว่าในเซตเซตแรกที่เราลองใช้มันมีอะไรบ้างนะคะ เซตแรกมีทั้งหมดห้าตัวเนาะ มีห้า ห้าตัวนะคะ ก็เป็นตัวนี้แล้วก็ ก็มีโฟมล้างหน้านะคะ มีโทนเนอร์นะคะ เสร็จปุ๊บก็มีเป็นเซรั่มนะคะ เป็น Advanced White Serum นะคะ แล้วก็เป็นตัวนี้เป็น Day Cream แล้วก็มี Night Cream นะคะ ก็ทุกๆวันที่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 ใช้ก็ชีวิตง่ายมากนะคะ แน่นอนคือถ้าล้างหน้าก็ใช้ตัวนี้ล้างเช้าเย็นเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยโลชั่นเช็ดหน้านะคะ หรือโทนเนอร์นะคะ ใช้ชำระสิ่งสกปรกหลังล้างหน้าที่มันยังตกค้างอยู่ แล้วก็สามารถเปิดผิวเพื่อรับการบำรุงผิวในขั้นตอนถัดไปนะคะ นี่สองตัวนี้นะคะ ก็จะอยู่ในไลน์ทำความสะอาดเนาะ แล้วก็ปรับสภาพผิวก่อนที่จะบำรุงผิวนั่นก็คือเปิดรับสารบำรุงอย่างเต็มที่นะคะ แล้วพอหลังจากทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ ในช่วงกลางวันก็จะลงตัวนี้ก่อนค่ะ เป็น Advanced White Serum นะคะ ลงเป็นตัวแรกเลย จะลงเฉพาะจุดที่มีปัญหาหรือจะลงทั่วหน้าได้เลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยตัวนี้ค่ะ เป็น Lucent Bright White and Bright Day Cream นะคะ ตัวนี้ก็เป็น Day Cream นะคะ ใช้ลงต่อกันนะคะ เสร็จแล้วในช่วงกลางคืนก็ใช้เหมือนเดิมค่ะ ทำความสะอาดด้วย สองสิ่งนี้นะคะ สองสิ่งนี้คือใช้โฟมล้างหน้าก่อนนะคะ ก่อนที่ล้างหน้าเสร็จซับหน้าให้สะอาดนะคะ ก่อนที่จะบำรุงก็ใช้ตัวนี้ตามมาเลยนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะก็ใช้เป็นตัวนี้ค่ะ เป็น Advanced Whitening Serum นะคะ เป็นเซรั่มนะคะ สามารถใช้ได้ทั่วหน้าเลยนะคะ แล้วก็ลงเป็น Night Cream นะคะ ตัวนี้นะคะ เจ้าตัวนี้เป็นตัวนี้เป็นแพ็กเกจจิ้งใหม่นะคะ แพ็กเกจเดิมจะเป็นใช้เป็นฝาเกลียวนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นแบบ เป็นเขาเรียกว่า เป็นปั๊มสุญญากาศนะคะ ใช้กดกดกดตรงนี้แล้วก็ปั๊มเลยนะคะ โอเคค่ะ ทั้งเซตก็มีทั้งเท่าเท่านี้นะคะ ส่วนราคาแต่แต่ละอย่างนะคะ โฟมล้างหน้า สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ โทนเนอร์ สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ส่วนสามสิ่งนี้นะคะที่ใช้บำรุงผิวเนี่ย ชิ้นละ ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ถ้าซื้อ ห้า ชิ้นก็จะได้รับเรทส่งพร้อมได้รับสิทธิ์ตัวแทนนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ที่จะใช้ทั้งเซตหรือจะใช้แยกชิ้นก็สามารถติดต่อข้อมูลด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ห้า ชิ้นนี้นี่ได้เรทส่งไม่พอนะคะ ยังได้สิทธิ์เป็นตัวแทนจำหน่ายด้วย โอเค ไปแล้วค่ะ